สบายดีนะครับ พัดดรอยแซนครับ วันนี้พามาดูของใหญ่ๆกันบ้างครับ เราอยู่กับโครงการบ้านสวยๆของศุภาลัยนะครับ แกรนด์วิว สุขุมวิทบางนาครับ ซึ่งครั้งนี้ใครอยากเห็นเรารีวิวบ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้สวยๆ กดไลค์เข้ามา หรือเกิดอยากดูระบบโซลาร์เซลล์แบบ Complete System นะครับ ให้กดหัวใจกันเข้ามาได้เลย เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวไปดูกันเลยกับระบบที่เป็นหัวใจของบ้านหลังนี้ครับ ที่มันซ่อนอยู่ นอกตัวบ้าน บ้านที่ตกแต่งไว้สวยแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะโชว์ในเรื่องของลวดลายงานสถาปัตยกรรมภายในนะครับ อันนี้ก็คือต้องแสงถึงด้วย เพราะฉะนั้นครับพอเราต้องมีการติดไฟเพิ่มจุดที่มีไฟต่างๆ รวมถึงแอร์เพื่อคุมอุณหภูมินะครับ งานนี้ครับระบบโซลาร์เซลล์ต้องมาแล้ว ติดเพื่อลดค่าไฟลดค่าใช้จ่ายครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดโซลาร์เซลล์ถือว่าเดือดมากๆ และเรื่องของราคาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการแข่งขันกันมากขึ้นพร้อมกับเร็วนี้เห็นว่าจะมีโครงการของทางรัฐครับมาช่วยสนับสนุนกับบ้านที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก แต่ก็อยากจะมาแชร์อะไรเพิ่มเติมนะครับผมว่าการเลือกซื้อโซลาร์เซลล์มาติดตั้งเนี่ยเราจะเลือกแค่ราคาความคุ้มค่าระยะเวลาคืนทุนอันนี้ไม่พอครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องมีอีกสองเรื่องที่จริงๆแล้วควรจะเป็นอันดับต้นๆในการจะเลือกโซลาร์เซลล์ก็คือประสิทธิภาพของการใช้พลังงานและความปลอดภัยครับอันนี้คือจำเป็นมากๆถ้าจะมาลองไล่ความสำคัญแล้วนะครับผมว่าเรื่องนี้แหละต้องเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองเลยด้วยซ้ำในวันนี้ก็เลยจะพามาเจาะลึกครับตัวของ Huawei FusionSolar ระบบโซลาร์เซลล์ใช้ในบ้านพักอาศัยของ Huawei นะครับผมว่าสิ่งที่ควรมีในระบบโซลาร์เซลล์ที่ทำให้เราปลอดภัยสบายใจหายห่วงเวลาใช้งานเนี่ยมันอยู่ที่จุดไหนบ้าง ถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นในการผลิตไฟฟ้านะครับจากโซลาร์เซลล์ก็ต้องนู่นเลยครับด้านบนหลังคานะครับกับตัวแผงแล้วก็ระบบเบื้องต้นผมว่าหลายๆที่อาจจะมีการติดโซลาร์เซลล์ไปบ้างแล้วอาจจะมีแค่ตัวแผงครับแล้วก็ใช้งานไฟในบ้านซึ่งอันนี้บอกเลยว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่พอนะครับระวังติดแบบนี้ไปจะได้ไม่คุ้มเสียเพราะว่าเรื่องของการควบคุมตัวแผงโซลาร์เซลล์ให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพเนี่ยมันจะขาดสิ่งเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังแผงไปไม่ได้เลยครับนั่นคือ Optimizer ช่วยแผงโซลาร์เซลล์แต่ละแผงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้จะมีข้อจำกัดเช่นมุมในการติดตั้งไม่เหมาะสมแสงไม่พอเพียงมีเงาจากอาคารหรือต้นไม้บังหรือกรณีแผงเสื่อมสภาพต่างกันจึงช่วยเพิ่มพลังงานที่ผลิตได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เรานึกภาพว่าถ้ามีหลอดไฟประดับตกแต่งช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสครับที่เป็นไฟวิบวิบวิบถ้าหลอดนึงเสียเมื่อไหร่ลองเปิดดิครับมันเปิดไม่ติดทำงานไม่ได้ครับลักษณะของแผงโซลาร์เซลล์ทั่วไปก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือทั้งแผงมันเชื่อมต่อกันทั้งหมดถ้ามีอันนึงเสียหรือว่ามีอันนึงที่ไม่สามารถรับพลังงานไฟฟ้าได้มีเงามาบดบังมีคราบสกปรกอยู่ตัวแผงทำงานไม่ได้ครับก็เลยต้องมีตัว Optimizer นี่แหละมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของแผงโซลาร์เซลล์ Optimizer เป็นตัวช่วยเช็คครับว่าแผงไหนสามารถทำงานได้ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตพลังงาน เพราะเมื่อติดเข้าไปแล้วนะครับทำให้แต่ละแผงทำงานเป็นอิสระต่อกัน ถ้าบางแผงโดนเงาบังก็จะไม่ส่งผลต่อการผลิตไฟฟ้าโดยรวมของระบบ อย่างตอนนี้เห็นข้อมูลเลยนะครับว่าตอนนี้ระบบของเราเนี่ยผลิตไฟฟ้าได้กี่กิโลวัตต์ และยังสามารถลงไปดูแบบละเอียดได้อีกว่าแต่ละแผงทำงานเป็นอย่างไร ตัวไหน Active อยู่บ้าง ผลิตพลังงานไฟได้เท่าไหร่ ทำให้เราสามารถมอนิเตอร์ประสิทธิภาพการผลิตและเก็บพลังงานได้แบบเรียลไทม์ ปกติตัว Optimizer ของ Huawei นะครับจะช่วยเรื่องการผลิตกำลังไฟได้มากขึ้นราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว และ Optimizer รุ่นใหม่ พี เอ ศูนย์ เนี่ยมีการออกแบบให้รับพลังงานได้มากขึ้นจาก สิบสี่จุดห้า แอมป์เป็น สิบหก แอมป์พร้อมกับมีขนาดเล็กลงบางลงประหยัดพื้นที่มากขึ้นด้วย และเรื่องความปลอดภัยนะครับยังมาพร้อมกับ Rapid Shutdown ที่เวลามีเหตุฉุกเฉินครับมันจะมีการตัดไฟฟ้าบนหลังคานะครับลดแรงดันไฟให้ต่ำกว่า สามสิบ โวลต์ภายในเวลา สามสิบ วินาที เป็นแรงดันไฟฟ้าระดับที่ปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาระงับเหตุ เพราะถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วไม่มีระบบนี้อยู่ครับ กู้ภัยจะไม่สามารถเข้ามาทำงานเข้ามาช่วยเหลือได้ รองลงมาก็คืออินเวอร์เตอร์ครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์หลักเลยของ Huawei เองก็ถือว่าหน้าตาออกมาในทรงมินิมอลครับดูสวยเลยทีเดียว หลักการทำงานก็คือจะมีการแปลงไฟฟ้าเพื่อดึงไปใช้ในตัวบ้าน เข้าสู่หลอดไฟ แอร์ต่างๆ หรือว่าปลั๊ก โดยอินเวอร์เตอร์ แอล บี ศูนย์ Huawei นะครับ สามารถผลิตและเก็บพลังงานได้ตลอดทั้งวัน โดยเริ่มทำงานเร็วกว่าระบบทั่วไปตั้งแต่ช่วงแสงอ่อนในตอนเช้า และหยุดทำงานช้ากว่าในช่วงเย็น ทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้น และมีการออกแบบระบบ Passive Cooling Design นะครับ เพื่อให้ตัวอินเวอร์เตอร์นั้นสามารถระบายอากาศระบายความร้อนได้ ซึ่งช่วยแก้ปัญหาความร้อนสะสมตั้งแต่ต้นเหตุ ก็จะทำให้ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เต็มที่นะครับ บางรุ่นก็เลยมีการใส่พัดลมเอาไว้ แต่ตัวพัดลมเนี่ยพอทำงานไปสัก สี่ห้า ปี ถึงเวลาเสียก็ต้องมา service มาซ่อมเปลี่ยนพัดลมกันอีก และอย่างหนึ่งที่อินเวอร์เตอร์นะครับควรจะรองรับก็คือเรื่องของการปกป้องเหตุจากเพลิงไหม้นะครับ สาเหตุหลักๆของเพลิงไหม้เนี่ยมาจากตัวของ Arc Fault หรือที่เรียกว่า Arc ที่เกิดขึ้นจากไฟกระแสตรง ซึ่งตัวไฟ Arc นะครับอาจจะเกิดขึ้นจากสายไฟหลวมชำรุด อาจจะมาจากการติดตั้งเลย หรือว่าอุปกรณ์เสื่อมสภาพหลังจากใช้งานไปนานๆ โดย Huawei เขาใส่เทคโนโลยี เอ เอฟ ซี ไอ นะครับ ที่ย่อมาจาก เอ ไอ Power Arc Fault Circuit Interrupter ซึ่งความฉลาดคือมันสามารถใช้ เอ ไอ ตรวจจับไฟฟ้ากระแสตรงที่ผิดปกติ ที่อาจจะเป็นสาเหตุเพลิงไหม้ ช่วยตัดอาร์คได้เร็วสุดๆนะครับ แค่ ศูนย์จุดห้า วินาที เร็วกว่าเรากระพริบตาซะอีก ระบบ safety ตรงนี้ครับ ก็เหมือนมียามมาคอยช่วยระมัดระวังให้เรานะครับ จะเกิดเหตุจะเกิดไฟไหม้เองก็ช่วยป้องกันได้ โดยตัวอินเวอร์เตอร์ครับก็ทำงานด้วยการลิงก์กับตัวแบตเตอรี่ของ Huawei นะครับ Luna เอส วัน ที่เราจะมาดูว่าตัวแบตเตอรี่เองก็ต้องมีการออกแบบเรื่องความปลอดภัยนะครับ เรียกว่าปกป้องได้ถึง ห้า ชั้น ป้องกันการเสียหายจากการกระแทก แรงดันเกิน รวมถึงเหตุเพลิงไหม้ โดยเฉพาะบ้านเราครับแดดแรงแทบทุกฤดูนะครับอย่างหน้าร้อนที่ว่าแรงเนี่ยเอาจริงแล้วช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวแดดแรงยิ่งกว่าผลิตไฟได้มากกว่านะครับถ้าผลิตได้มากขนาดนี้แล้วก็ไม่ควรปล่อยให้มันทิ้งเสียไปครับเราควรเลือกติดตั้งแบตเตอรี่เสริมเข้าไปนะครับเพื่อจะเก็บไฟใช้ในบ้านแบบนี้นะครับเวลากลางคืนก็เปิดแอร์ได้เปิดไฟได้แทบไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเลยถ้าจะมองว่าอินเวอร์เตอร์คือหัวใจนะครับของระบบในการดึงไฟเข้ามาใช้งานเนี่ย แบตเตอรี่เองก็เหมือนกับเป็นคลังพลังงานสำรองครับให้เราสามารถใช้งานไฟในบ้านได้เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินนะครับอย่างเช่นไฟดับไฟตกแล้วปรากฏว่าอุปกรณ์บางชิ้นเสียหายไม่ทำงานอาจจะมีตู้ปลาเครื่องให้อาหารน้องหมาน้องแมวนะครับหรือถ้าเกิดซีเรียสหน่อยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียงที่ถ้าเกิดไฟตกไฟดับไปแล้วมันไม่กลับมาทำงานเนี่ยอันนี้เกิดเรื่องใหญ่แน่ๆโดยการทำงานร่วมกับระบบ Smart Guard นะครับมีไฟตกไฟดับเราไม่รู้ตัวเลยครับเพราะมันสลับให้ทันทีอัตโนมัติภายในเวลา ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีเท่านั้นอย่าว่าแต่เราไม่รู้เรื่องเลยนะผมว่าแอร์ตู้เย็นก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยท่านถูกเปลี่ยนกระแสไฟไปแล้วนะคือมันสามารถทำงานต่อได้เลย
พอติด Smart Guard เข้ามา
ครบลูปแบบนี้แหละครับเรียกว่าเป็นอิสระทางพลังงานเลยนะครับไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าจากสายฟงสายไฟอีกต่อไปครับระบบไฟฟ้าสามารถทำงานร่วมกันได้ทั้งหมด แต่แบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับบางระบบอาจจะแนะนำว่าควรจะใช้แบตเตอรี่สองก้อนแต่สำหรับ Huawei ครับ Luna เอส วัน เนี่ยแบตก้อนเดียวเอาอยู่ครับก็ยังสามารถใช้ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Full Capacity ด้วย
ส่วนหนึ่งมาจากคุณภาพของตัวแบตเตอรี่ที่ Huawei เลือกนำมาใช้
สามารถใช้พลังงานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่แบตเตอรี่เจ้าอื่นสามารถใช้พลังงานได้เพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
คืออาจจะชาร์จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระบบว่าเต็มร้อยแล้ว ทำให้ตอนดึงไฟออกมาใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ถึงตัวเลขที่ระบบเคลมเอาไว้ อย่างเช่น เจ็ด กิโลวัตต์อาว พอตอนใช้จริงอ่ะอาจจะเหลือแค่ ห้าหรือ หก กิโลวัตต์อาวเท่านั้น ตรงส่วนนี้เขาเรียกว่า depth of discharge นะครับ ยังไงต้องเช็คดีๆด้วย แล้วไหนจะมีเรื่องของค่า loss หรือพลังงานที่หายไปจากการแปลงไฟในระบบระหว่างอินเวอร์เตอร์กับตัวแบตเตอรี่และเข้าบ้านนะครับ ระบบส่วนมากจะมีค่า loss ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งอาจจะมาจาก เอ ซี couple ที่มีการแปลงไฟ ดี ซี เอ ซี กลับไปกลับมาหลายครั้งทำให้มี loss ในระบบสูง หรืออาจจะเกิดจากแบตเตอรี่ที่เป็น low voltage อันนี้ก็มี loss สูงเช่นกัน
แต่ระบบ Fusion Solar ของ Huawei นะครับมีค่า loss แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอใช้แบต High Voltage สามารถรับไฟด้วยระบบ ดี ซี Couple เข้าสู่แบตเตอรี่ได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมี loss ในระบบน้อยกว่า ถ้าเทียบพลังงานที่ เจ็ด กิโลวัตต์อาวก็คือหายไปหรือว่าห่างกันถึง ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวเลยนะ จากระบบการทำงานและคุณภาพของตัวแบตเตอรี่นะครับ
ทำให้เราสามารถใช้พลังงานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
เช่นเดียวกับเรื่องอายุของแบตเตอรี่นะครับที่มีการรับประกันให้ สิบ ปี แต่จากการทดสอบแล้วสามารถใช้งานได้ถึง สิบห้า ปี เนื่องจากเป็นแบตเตอรี่คุณภาพสูงนะครับก็เลยสามารถใช้งานต่อได้จนถึงระดับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะไม่สามารถใช้งานได้ ในขณะที่แบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นนะครับถ้าเกิดความจุหรือว่าตัวแบตเตอรี่นั้นถึงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สามารถใช้งานต่อได้แล้ว
อันนี้ก็มาจากการที่ Huawei ครับเลือกใช้แบตเตอรี่คุณภาพสูงนะครับในตัวของ Luna เอส วัน คราวนี้ก็มาต่อที่เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยและการปกป้องถึง ห้า ชั้นนะครับที่ Huawei ออกแบบมาในตัวยูนิตแบตเตอรี่ อย่างแรกคือตัวเซลล์แบตเตอรี่นะครับเป็น แอล เอฟ พี คุณภาพสูง
แบตเตอรี่มีการรับรอง ไอ พี หกหก นะครับทนน้ำทนฝุ่น
กรณีน้ำท่วมเองก็สามารถทนได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นสามารถติดตั้งบริเวณกึ่ง outdoor ได้
มีระบบตรวจเช็คแรงดันและความร้อนแบบเรียลไทม์ระบายแรงดันเพื่อลดโอกาสในการติดไฟและการลุกลามของไฟทำให้สามารถป้องกันเพลิงไหม้หรือการระเบิดของตัวแบตเตอรี่ได้ เห็นแบบนี้แล้วทำให้มั่นใจในแบตเตอรี่ของ Huawei ที่นอกจากเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานแล้ว ยังออกแบบให้มีความปลอดภัยรอบด้าน เพื่อป้องกันเหตุระเบิดหรือไฟไหม้อีกด้วย
ตัวแบตเตอรี่ผ่านมาตรฐาน ไอ อี ซี นะครับ แล้วก็ วี ดี อี จากเยอรมันด้วย
ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับโลกนะครับ อาทิเช่น ไอ อี ซี หกสองหกหนึ่งเก้า หกสามศูนย์ห้าหก แล้วก็ วี ดี อี สองห้าหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ จาก ทัฟไรแลนด์ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เรื่องความปลอดภัยและความเหมาะสมของตัวระบบแบตเตอรี่ในระบบพลังงานทดแทน
ทุกอย่างที่เราเห็นนะครับ รอบๆตัวบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Inverter Optimizer แบตเตอรี่ แล้วก็ระบบ Smart Guard นะครับ สามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันตัวเดียวจบนะครับ Fusion Solar ครับ แอปตัวนี้รองรับทั้ง Huawei Gallery นะครับ Google Play แล้วก็ App Store ด้วย พอเลือกใช้ทุกอย่างเป็น Ecosystem เดียวกันเนี่ย ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ มันสะดวกตรงดูได้ครบทั้งระบบ ไม่ต้องไปเข้าแอปนั้นออกมาเข้าแอปนี้ แอปก็ยังฉลาดครับ เหมือนกับเรามีผู้ช่วยบริหารพลังงานส่วนตัวด้วย สามารถดูได้หมดเลยว่าวันนี้ผลิตไฟได้เท่าไหร่ เอาไปใช้ในบ้านเท่าไหร่ เหลือชาร์จเข้าแบตเท่าไหร่ ทุกอย่างคือมาแบบเรียลไทม์ ยิ่งบ้านไหนมีรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ถ้าใช้ อี วี Charger ของ Huawei ก็สามารถตั้งค่าได้เลย ว่าจะเลือกชาร์จจากโซล่าเท่านั้น ไม่ใช้ไฟจากการไฟฟ้าก็สามารถทำได้ ช่วยให้เราประหยัดค่าไฟขึ้นไปอีก แถมยังมี เอ ไอ Energy Management Assistant ครับ อยู่ในตัวระบบ Smart Guard ช่วยพยากรณ์อากาศ
เพื่อจะได้เอาพลังงานเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ล่วงหน้า เพื่อเอาไว้ใช้ในวันที่เมฆครึ้มหรือมีฝนตก ที่โซล่าเซลล์ไม่สามารถผลิตได้
ได้เห็นทั้งระบบของ Fusion Solar ไปแล้วนะครับ และชื่อของ Huawei เองผมว่าแฟนของช่อง droidsans น่าจะคุ้นเคยกันดีกับเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ที่มาจากฝั่งของสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต รวมถึงด้านฝั่งของ ไอ ที ด้วยโครงสร้าง network ทั้งหลาย และก็การลงทุนในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งเอาจริงแล้ว Huawei เป็นบริษัทระดับโลกที่เราคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้ว ปีล่าสุดครับขยับขึ้นมา
อยู่ในอันดับ top ร้อยนะครับของ Fortune ห้าร้อย Ranking นะครับ อันดับบริษัทของโลก ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี นะครับ Huawei ใช้งบลงทุนพัฒนาในเรื่องนี้ไปเป็นอันดับ หก ของโลก อ้างอิงจาก อี ยู Industrial อาร์ แอนด์ ดี Investment Scoreboard
และถ้าพูดถึงตัวระบบโซล่าเซลล์นะครับ ปัจจุบันนี่คือติดไปแล้ว สามจุดเก้า ล้านหลังคาเรือนทั่วโลกนะครับ ไม่ได้มีแค่ในจีนนะ คือญี่ปุ่นก็ติดเยอรมัน สวีเดนก็มาครับ เรียกว่าไปติดตั้งในเมืองหลาย ๆ ที่ บางหมู่บ้านเนี่ยคือติดทั้งหมู่บ้านเลย เป็นระบบของ Huawei ทั้งหมด
ตัวแบรนด์ยังได้รับการยอมรับในฐานะผู้จำหน่ายอินเวอร์เตอร์อันดับหนึ่งของโลกเป็นเวลา สิบ ปีติดต่อกัน อย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มีการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ทั่วโลกมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จิกะวัตต์
เพราะฉะนั้นครับเรื่องนี้ชื่อชั้น Huawei ไว้ใจได้ ทั้งเรื่องของนวัตกรรมและการพัฒนาสินค้าที่มีอย่างต่อเนื่องจากงบ อาร์ แอนด์ ดี ที่ทุ่มไปครับระดับโลกเลย และตัวระบบ Fusion Solar ครับที่เราพามาชมในวันนี้นะครับก็รับประกันให้เลย สิบ ปี พามาดูทั้งระบบขนาดนี้นะครับแต่ละคนอาจจะมองว่า โอ้โห เม็ดเงินเนี่ยเอาจริงมันราคาดีขึ้นแล้วก็จริงนะ แต่จะไปโยนลงไปทั้งก้อนเนี่ยก็อาจจะดูเยอะอยู่นะครับ Huawei Fusion Solar เองก็เลยมีโซลูชันนะครับให้สามารถจะไปเลือกนะครับทำการผ่อนชำระได้สูงสุด แปดสิบสี่ เดือนหรือว่า เจ็ด ปีนะครับ แต่จริงๆตรงนี้สามารถเช็ค condition เงื่อนไขต่างๆ กับทางธนาคารโดยตรงได้อีก เรียกว่าทาง Huawei นะครับก็ช่วยเราลดเรื่องของค่าใช้จ่ายหนักๆจากการติดตั้งระบบโซล่าได้แล้ว ยังช่วยลดค่าไฟได้อีกเรียกว่า สอง ต่อ
แถมช่วงนี้ตัวแบตเตอรี่ Luna เอส วัน ที่เราพาไปดูนะครับ มีส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ติดตั้งครับ จะเป็น Home Use ก็ได้
ใครกำลังพิจารณาอยากติดโซล่าเซลล์แล้วมีตัวเลือกเยอะๆนะครับ ทั้งแบบที่ราคาประหยัด แต่ต้องใช้อุปกรณ์หลายๆระบบ หรือติดแล้วต้องต่อเพิ่มทีละนิดทีละหน่อย มีแผนจะรื้อระบบเดิมที่ติดมาหลายปีแล้ว อันนี้อย่างที่บอกไว้ตอนต้นเลยครับว่าติดทั้งทีเนี่ยนอกจากเรื่องความคุ้มค่าราคาแล้วอย่าลืมเรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัยด้วย ยังไงถ้าตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่นะครับ ลองเอา Huawei Fusion Solar เนี่ยไปกางเทียบกันดูได้นะครับ ว่าเฮ้ยอันไหนดูแล้วคุ้มค่ามากกว่ากัน ประหยัดคืนทุนไวกว่า
ถ้าเกิดสนใจนะครับ สามารถติดต่อผู้ติดตั้งใกล้บ้าน หรือจะกรอกข้อมูลในลิงก์ด้านล่าง เพื่อให้ผู้ติดตั้งทำการติดต่อกลับก็ได้ครับ